น้องหมาชื่อจินโดตัวนี้ทำงานหนักที่ตลาดเพื่อเลี้ยงเจ้านายกับลูก จินโดนั้นจะตื่นแต่เช้ามาที่ตลาด และนั่งเฝ้าอย่างตั้งใจที่แผงผักสด เพื่อรอลูกค้าที่จะมาซื้อผัก ลูกค้าที่เดินผ่านมาอยากซื้อผัก แต่หาเจ้านายไม่เจอก็งงใหญ่ แต่แม่ค้าข้างๆใจดีไม่คิดจะแย่งลูกค้า แต่อธิบายวิธีซื้อให้เป็นอย่างดี ลูกค้าเลยจะหยิบผักที่ต้องการ จากนั้นก็ชำระเงินด้วยตัวเอง เอาเงินใส่กล่องที่วางไว้ข้างๆน้องหมาจินโด หากลูกค้าคนไหนอยากได้ตังทอน ก็ต้องทอนด้วยตัวเอง หยิบเงินจากกล่องนั่นด้วยความซื่อสัตย์ เพราะจินโดจะคอยมองทุกการกระทำของลูกค้าแบบไม่ละสายตา หากใครคิดไม่ซื่อจะเอาผักไปแบบฟรีๆ จินโดจะเห่าร้องตะโกนประจานให้คนทั้งตลาดได้รู้ จนไม่มีใครกล้าโกงจินโด พอขายไปสักพักใหญ่เจ้าของจินโดที่เป็นภรรยาจะมาเปลี่ยนกะ พอมีเวลาให้จินโดได้พักเดินเล่นในตลาด แต่เดินเล่นไม่นานจินโดจะไปที่แผงขายของใช้ เจ้าของจินโดอีกคนที่เป็นสามีเพื่อช่วยขายของ จินโดจะใส่แว่นตานั่งสวยเรียกลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าหลงในความสวยและอยากมาซื้อของ ลูกค้าบางคนอยากได้ของถูกเลยเอาขนมมาล่อจินโด เพื่อเจรจาต่อรองให้ลดราคา แต่ธุรกิจนั้นสำคัญ จินโดไม่เคยหลงขนมนั่น จะหันหน้าหนีไม่ยอมใจอ่อน หลังขายของเสร็จจินโดยังไม่เลิกงาน จะต้องไปส่งของที่ลูกค้าสั่งไว้ จินโดจะกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกับแว่นเพื่อความปลอดภัย จากนั้นขี่ไปบ้านลูกค้า ระหว่างที่เจ้าของไปส่งของจินโดจะอยู่ที่มอเตอร์ไซค์เพื่อเฝ้าว่าจะไม่หายไปไหน แต่เฝ้าธรรมดาไม่ได้จะต้องยืนเก๊กท่าสวย ให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาเกรงกลัว แต่ยืนนานๆก็เกรงกล้ามเนื้อเลยต้องมานั่งรอแทน หลังส่งของเสร็จก็ถึงเวลาเลิกงาน จินโดจะกลับบ้านไปหาลูกที่รอแม่กลับมา จินโดนั้นแบ่งเวลาได้ดีมาก หลังทำงานหนักมาทั้งวันก็จะแบ่งเวลา พาลูกไปเดินเล่นตรงชายหาด พักผ่อนให้หนำใจ และใช้เวลาอย่างมีความสุขกับลูกและเจ้าของ ทุกๆวันเลยเป็นวันที่ดีและมีความสุขของจินโด เลยกลายเป็นน้องหมาที่รักของคนในตลาดทุกคน